สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆและ แฟน เพจช่อง YouTube ของ พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีนะครับ วันนี้ลุงลพบุรีก็ มีโอกาสมาไลฟ์ ให้เพื่อนๆน้องๆและแฟนเพจทุกท่านได้ชม กันเกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังนะฮะ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ ใหญ่ชายจีวรนะฮะ สุโขทัยนะฮะเป็นพิมพ์สุโขทัย เป็น ดูแล้วน่าจะเป็น เนื้อผงเกสรนะฮะ เนื้อผงเกสร ลงด้วยลักน้ำเกี้ยงนะฮะ เพราะว่าการลงรักน้ำเกี้ยงก็ รักน้ำเกี้ยงเข้ามาก็สมัย โน้นนะรัชกาลรัชกาลที่3ตอนปลายถึงรัชกาลที่4นะฮะ ที่ นำเข้ามาจากเมืองจีน ตอนนั้น คนที่เป็นเจ้าพระยาพระคลังก็คือท่านท้วมบุญนาคนะฮะ การ สัมพันธไมตรี และค้าขายกับประเทศจีนถือว่าเจริญรุ่งเรืองมากครับช่วงนั้น ก็ตามประวัติศาสตร์นะที่เขียนแล้วก็ที่ได้ศึกษามาบ้างนะฮะ ก็ ดูแล้วทุกอย่าง เข้าอายุถึงได้ คราวนี้เราจะ มาแบบพิสูจน์นะฮะว่า พระแท้นะฮะพระแท้ ส่วนมากนะพระแท้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆนะที่ผมให้ท่านดูนะฮะ ผมจะพิสูจน์ทางแม่เหล็กนะฮะ ส่วนมากจะดูดแม่เหล็กนะ อันนี้ให้แม่เหล็กผมทำขึ้นเองนะ ก็เป็นแม่เหล็กตัวเล็กๆที่ ติดเครื่องหมายของเครื่องแบบข้าราชการทั่วไปนะผมแกะออกมา แล้วก็มาติดใส่ก้นลำโพงเล็กๆอีก นี่มันตกแตกก็ไม่เป็นไรก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ ก็จะทดลองทางแม่เหล็กดูนะเดี๋ยวผม ทดลอง ทางแม่เหล็กของ อันนี้เป็น พระกิ่งนะฮะ พระกิ่งผมก็ไม่รู้ว่าสร้างที่ไหนยังไงนะแต่ดูแล้วมันก็สวยดี ผมชอบผมก็เลยเช่าหามานะฮะ อันนี้มีกิ่งอยู่นะฮะมีกิ่งอยู่ ก็ถ้าทางแม่เหล็กนะฮะก็ พระแท้หรือพระรุ่นเก่าๆส่วนมากจะดูดแม่เหล็กติดนะหรือแม่เหล็กดูดดูนะ เห็นไหมยกขึ้นได้เลย เห็นไหมแม่เหล็กติดเลย ก็หนักไม่ใช่เล่นนะเนี่ยแม่เหล็กนะก็ถือว่าใช้ได้ ก็ดูดติดนะเนี่ยเห็นไหมยกพระขึ้นก็ได้เนี่ย เห็นไหมอันนี้คือทางแม่เหล็กของพระ รุ่นเก่าๆที่ผมมองแล้วว่าเป็นการสร้างที่ถูกต้องนะ แล้วคราวนี้ อันนี้ก็คือเกจินะที่ลพบุรีนะหลวงพ่อเหลือ วัดเขาตะก้านะฮะท่านก็เป็นพระอยู่ในสายวิปัสสนากรรมฐาน ท่านก็เลยสร้างเหรียญของท่านขึ้นมาผม ก็เอามาจิ้มจิ้มดูแล้วก็เห็นว่ามันดูดแม่เหล็กเหมือนกันนะอันนี้ขนาดเป็นล็อกเก็ตนะฮะดูนะ เห็นไหม ขึ้นมาเลย อันนี้เราไม่ใช่ว่ามองว่ามันดูดเหล็กที่เป็นกรอบนะเดี๋ยวผมเอาออกก็ได้ เห็นไหมเนี่ย ก็องค์พระนะฮะองค์พระตรงกลาง เห็นไหม ตรงกลางดูด เนี่ยดูดตรงกลาง ไม่ใช่ดูดกรอบแม่เหล็กนะฮะเห็นไหมดูดตรงกลาง แสดงว่า เดี๋ยวผมสรุปให้ดู นั่นก็ดูด คราวนี้มาดูหลวงพ่อคูณลักเป็ดนะฮะปี37นะผมไปที่วัดบ้านไร่แล้วผมก็เช่ามา จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่อันนี้เป็นล็อกเก็ตเห็นไหมโดดขึ้นมาใส่เหมือนกัน เห็นไหมตรงกลางนะฮะไม่ใช่กรอบนะกรอบรู้สึกจะไม่ใช่เหล็กนะอันนี้ จะเป็นโลหะอะไรก็ไม่รู้ไม่ดูดนะฮะแต่ครั้นี้ที่ดูดก็คือตัวของ ล็อกเก็ต หรือว่าตัว อยู่ตรงกลาง ของล็อกเก็ตท่าน ย้ายมาไว้ทางนี้นะคราวนี้ ที่ดูด คราวนี้ก็ ให้ดูนะฮะ อันนี้ก็เป็นกิ่งนะฮะ กิ่ง ที่ฐานใต้ฐานจะเขียนว่า แปะไว้นะร5รศ118นะฮะร5รศ118คราวนี้เราก็จะมาพิสูจน์ทางแม่เหล็กกัน เห็นไหมก็ดูดนะฮะเห็นไหมยกขึ้นได้ไม่หลุด เห็นไหม โอเคนะหลุดไปก็ไม่เป็นไรเอาย้ายมาไว้ทางนี้นะฮะ นี่คือลักษณะเนี่ย ถ้าว่าเราใส่แม่เหล็กแล้วมันจะต้องดูดกันใช่ไหมถ้าแม่เหล็กเห็นไหม ผมใส่แล้วมันจะไม่ดูดเห็นไหม เนี่ยเอาพระต่อพระชนกันดู ถ้าเป็นแม่เหล็กมันจะดูดกันนะฮะ ที่อยู่ในเนื้อพระ โอเคนะคราวนี้เรา มาดูอีกองค์หนึ่งอันนี้ก็เขียนว่าร5รศ118รุ่นเดียวกับเมื่อกี้นี่ฮะ ผมก็เพื่อความแน่ใจผมก็เลยเอามาสององค์ซะเลย เห็นไหมเอามาพิสูจน์ดูว่าดูดไหมเห็นไหม ดูดเหมือนกันนะฮะเห็นไหม พระกิ่งนะโอเคฮะย้ายมาไว้ทางนี้เมื่อดูดแล้ว คราวนี้ก็ มาดูเสือหลวงพ่อเพี้ยนนะ เห็นไหม ก็อันนี้เป็นทอฐานหรืออะไรเนี่ยนี่ทอฐานนะวัดเกินกฐินนะเห็นไหมเป็นทอฐานที่เขาปั๊มไว้ใต้ฐานพระ ไอ้ใต้ฐานเสือไม่ใช่พระ โอเคคราวนี้มาพิสูจน์แม่เหล็กนะเห็นไหม ติดนะดูดติดเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ขอโทษนะผมต้องใช้มือเดียวเพราะว่า อีกมือหนึ่งก็จับกล้องนะนี่ เห็นไหม ดูดติดนะเห็นไหม ตั้งได้เอียงหลุดไม่เป็นไรก็ถือว่าดูดเห็นไหมเนี่ยยกตูดขึ้นเลยแล้วมันก็หลุดโอเคด้านของด้านข้างดูดหมด เสือทั้งตัวนะดูดเหมือนกันนี่ก็ดูดนะเสือหลวงพ่อเพี้ยนนะฮะ ที่เขาเล่นหากันที่บอกว่า พิมพ์นิยมอะไรเขานั่นนะนี่ก็ดูดนะเห็นไหม นะดูด เห็นไหมยกขึ้นได้ โอเคนะก็ถือว่าผ่านถ้าดูด แต่จะดูดแรงดูดไม่แรงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ คราวนี้มาลองอันนี้ก็เป็น เสือหรือเป็นอะไรไม่รู้ฮะเห็นไหมดูดยกขึ้นได้ไม่หลุด โอเคนะนี่ถือว่าดูด อันนี้เป็น แจกพระป่านะ ไม่รู้พวกเอามาให้นะ แจกพระป่า100ผมก็ทำบุญไปแล้วเขาก็ให้มา กระซองพระป่าโอเคนะนี่ก็ดูดนะนี่เสือหลวงพ่อเพี้ยน เห็นไหม แต่ดูดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ดูดคล้ายๆหลวงพ่อเงินหรือว่าอะไรมันเนี่ย ดูดก็ถือว่าดูดนะถ้าดูด โอเคนะนี่เป็นพิมพ์นิยมเสือหลวงพ่อเพี้ยนนะใต้ฐาน จะเป็นยัน เขาเรียกยันอะไรไม่รู้ผมเรียกไม่ถูกนะ เห็นไหม เสือหลวงพ่อเพี้ยนที่เขาเล่นหากันที่ มีประสบการณ์นะฮะนี่ แล้วเราพิสูจน์กันไปแล้วคราวนี้ก็เราจะมาพิสูจน์หลวงปู่ทวดบ้างนะฮะนี่ หลวงปู่ทวดองค์นี้ผมเช่ามาจากวัดช่างให้นะ ไม่ใช่ฮะขอโทษครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะวัดปราสาท ปี06นะ ปู่ทวดวัดปราสาทปี06เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูว่าดูดไม่ดูดนะ โอเคนะตอนนี้เราก็พิสูจน์ทางแม่เหล็กกันเห็นไหมดูดนะฮะ เนี่ย ถือว่าดูดนะฮะยกขึ้นได้เลยไม่หลุดนะเห็นไหม นี่หลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะฮะปี06คราวนี้ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดช่างให้ที่ผมไปเช่ามาจากวัดเหมือนกันฮะ รู้สึกจะเช่ามาเมื่อปี ถ้าจำไม่ผิดนะปี37หรือ32นี่ฮะอยู่ประมาณ30กว่าๆเป็นพระปั๊มนะฮะเห็นไหมรอยตัดรอยอะไร นี่ เป็นพระกดพิมพ์ปั๊มนะฮะ รอยกดรอยอะไร ผมดูแล้วก็ดูใช้ได้ฮะแล้วคราวนี้เรามาลองทางแม่เหล็กกันดูนะ เห็นนะติดขึ้นมาเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหม ถือว่าดูดแบบนี้ดูดนะฮะผ่านนะฮะ โอเคนะฮะ นี่คือลักษณะพระที่สร้างถูกต้องนะฮะ พระสร้างถูกต้องนี่ มันจะดูดแม่เหล็กนะฮะ ผมก็มองว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณดีกว่า แล้วคราวนี้เราหลวงปู่ทวดทั้งหมดนะที่วางเป็นแผงนะเดี๋ยวผมจะไปลองทางแม่เหล็กให้ดู นี่ฮะ เราจะลองทางแม่เหล็กกันนะฮะ ดูดนะฮะเห็นไหมดูดพลิกออกไปเลยเห็นไหม ออกไปเลยฮะติดเลย อันนี้ดูดนะฮะ อันนี้หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ พิมพ์หัวไม่ขีดนะฮะ นะวัดช้างให้พิมพ์หัวไม่ขีดปี97นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราเอาเรียงไว้ข้างบนที่ดูดแล้วผ่านแล้ว อันนี้องค์ต่อมาคือองค์ที่สอง เราก็ต้อง รีบๆกันหน่อยฮะเพราะว่า วันนี้ผมจะทำคลิปแค่เช็คเรื่อง การดูดแม่เหล็กเห็นไหมดูดนะเนี่ยยกขึ้นได้เลยไม่หลุดนะ อันนี้ถือว่าดูดแรงองค์นี้ เห็นไหม อันนี้หัวขีดนะ หูขีดทางด้านขวาเป็นรอยขีดอยู่เห็นไหม เป็นพิมพ์97นะฮะ ปู่ทวดปี97เนื้อว่านเห็นไหมดูดแม่เหล็กนะฮะ โอเคนะวางไว้ข้างบน แล้วก็มาดูองค์ต่อไปปี97เหมือนกันนะที่วางอยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นปี97หมด นะเราก็จะถ่ายให้ดูแบบนี้ เห็นไหมดูดเหมือนกันยกขึ้นได้เห็นไหม นี่หลวงปู่ทวดปี97นะ เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวผมก็เคยถ่ายคลิปให้ท่านดูไปแล้วนะปี97อันนี้ผมจะมาลองอีกองค์ ก็ลองไปเรื่อยๆฮะคลิปนี้ถือว่าเป็นการ ทดลองทางแม่เหล็กแล้วก็ทดลองความถูกต้องของพระเกจิหรือว่าพระอะไรทั้งหมดนะ ที่เขาสร้างออกมาแล้วก็ส่วนมากผมก็จะไปเช่าที่วัดอันนี้ฮะดูดนะฮะเห็นไหม ลากออกมาได้เลยโอเคนะนี่ก็ดูด แต่จะดูดแรงดูดค่อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ปี97หมดนะฮะนี่เดี๋ยวผม ลองทางแม่เหล็กให้ท่านดูอีก เห็นไหมดูดนะฮะยกขึ้นได้เลยเห็นไหม ยกขึ้นได้เลยผ่านนะฮะ นี่ปี97เท่านั้นฮะที่วางเรียงอยู่ อันนี้ผมไม่ได้คัดว่าดูดแม่เหล็กแล้วเอามาตั้งนะฮะไม่นะฮะอันนี้ ผมหยิบมาเรียงแล้วก็จะเช็คดูฮะ มันก็คงจะมีดูดทั้งแรงดูดทั้งค่อยนะเห็นไหมอันนี้ก็ดูดนะยกได้เห็นไหม เนื้อว่านปี97นะ เห็นไหม พิมพ์ เขาเรียกว่าพิมพ์ต้อหรือพิมพ์หัวไม่ขีดอะไรนั่นนะ โอเคนะเรียงไว้ คราวนี้มาเอาองค์ต่อไป เห็นไหม โอเคนะเดี๋ยวทดลองทางแม่เหล็กให้ท่านดู ทุกองค์ที่ผมมาเรียงไว้เห็นนะดูดนะอันนี้ออกดูดอ่อนๆนะฮะ เห็นไหมไม่ได้ดูดแรงนะ หันหน้าก็ได้เห็นไหม ดูนะ เห็นไหมลมไปใส่ เนี่ย ไม่ถึงแก่ดูดติดนะฮะองค์นี้แต่ดูดเหมือนกันแต่ดูดไม่แรง โอเคนะคราวนี้ก็มาเอาองค์นี้ เห็นนะที่ผมเอามาเรียงไว้ทั้งหมดเนี่ยผมก็หยิบออกมาเลยโอเคนะเดี๋ยวดูดองค์นี้เนี่ยก็ดูดเหมือนกันนะล้มใส่ฮะก็ถือว่าดูดนะฮะ โอเคนะเรียงไว้ข้างบน เช็คผ่านแล้วก็เราก็เอาองค์ต่อไป นะ แล้วก็เช็ค นะดูดองค์นี้ยกขึ้นได้เลยฮะอันนี้ถือว่าดูดแรงนะ โอเคนะหล่นโอเคเราก็มาเรียงไว้ตรงนี้ เอาองค์ต่อไปครับตอนนี้ไปลองทางแม่เหล็กกัน ว่าพระหลวงปู่ทวดหรือพระ เกจิเก่าๆของเขาสร้างเขาทำกันขึ้นมานี่ เมื่อเราเช็ค ความถูกต้องทุกอย่างแล้วเราก็มาทดลองทางแม่เหล็กอันนี้ก็ถือดูดว่าฮะเห็นไหมล้มใส่เห็นไหมไม่ออกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมลากออกมา โอเคฮะถือว่าผ่านนะฮะโอเค เดี๋ยวเรา ทดลองไปเรื่อยๆฮะวันนี้ถือว่าคลิปนี้เป็นการเช็คพระอย่างเดียวฮะว่า พระ ที่สร้างถูกต้องและมีพุทธคุณหรือว่าของแท้เนี่ย มันจะดูดแม่เหล็กหรือไม่อะไรอย่างที่เขาพูดกันหลายๆคนอันนี้ดูดนะเห็นไหม ล้มใส่โอเคนะถือว่าผ่าน ดูดนะนี่ก็ดูด แล้วก็มาเรียงไว้ คราวนี้เอาองค์ต่อไปเหลืออยู่3องค์นะ ที่ผมมาดูดเอามาเช็คทั้งหมดอันนี้ก็ดูองค์นี้อยู่นะ เห็นไหมดูดนะฮะล้มใส่เหมือนกัน โอเคนะแล้วก็มาเรียงไว้เมื่อเช็คผ่านแล้ว อันนี้เหลือ2องค์นะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราเช็คทางแม่เหล็กกันไปเรื่อยๆ ให้ครบทุกองค์ นี่ก็ดูนะนี่ยกขึ้นได้แล้วอันนี้ถือว่าแรงนะฮะ เห็นไหมพระมันจะดูดแม่เหล็กแต่จะแรงไม่แรงเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องดูดนะฮะส่วนมาก ดูด เป็นพระรุ่นเก่าๆเป็นพระ อะไรต่างๆที่เขาสร้างถูกต้องเป็นเนื้อผงนะส่วนมากจะดูดนะ ดูฮะดูดนะฮะเห็นไหมลมใส่เหมือนกัน โอเคนะพระหลวงปู่ทวดทั้งหมด10 กว่าองค์ ที่ผมเช็คทางแม่เหล็กดูดหมดนะ รวมถึงพระเกจิหลวงพ่อเพี้ยน หลวงปู่เหลือ แล้วก็ หลวงปู่ทวด วัดปราสาทหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เห็นไหมนี่สององค์นี้ เนี่ย ที่ผมเช็คก่อนทีแรกเลยนะนี่ แล้วก็ พระกิ่งอะไรต่างๆนะเสือหลวงพ่อเพี้ยนอะไรพวกนี้ คราวนี้เรามา เช็คสมเด็จวัดระฆังนะฮะ ที่ผมเอามาวางไว้ตรงนี้เห็นไหม ผมจะเช็คให้ท่านดูว่าพระ แท้พระ อะไรต่างๆเนี่ยมันดูดแม่เหล็กหรือไม่ นี่ ข้อเท็จจริงมัน จะได้รู้กันว่า พระแท้ การสร้างพระผงของท่านมีพุทธคุณ ทางแม่เหล็ก หรือว่าแร่โลหะที่ท่านใส่หรือแร่ที่ท่านใส่ก็ ออกไปทางเขาเรียกว่า แร่ผงเหล็กไหลนะเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวงแล้วก็ เหล็ก ไหลหรือแร่ใบมะขามนะที่ท่านนำมาจาก กุ ทุ่งเศรษฐีกำแพงเพชรที่เอา วิธีการสร้างของพระฤาษีนะฮะ ของหลวงปู่สมเด็จท่านเอามาสร้างเมื่อตอน ที่ท่านธุดงค์ไปที่จังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็ไปเห็นสิ่ง ที่ปรักหักพังหรือว่า กลุ่ทุ่งเศรษฐีหักพังแล้วพระทุ่งเศรษฐีเกลื่อนนะมีพระซุ้มกอมีพระ กำแพงขาเย่งแล้วก็มีพระพวกนางพญาพระรอดอะไรพวกนี้ท่านก็เลยเก็บรวบรวมมา รวมถึงตำราการสร้างพระของพระฤาษีนะนำมาแล้วก็มาสร้างพระสมเด็จแล้วก็ นำผงทั้งหมดนำมาใส่ในพระสมเด็จนะก็เลยทำให้พระสมเด็จนี้ ดูดแม่เหล็กนะฮะโอเคนะโอเคลององค์แรกองค์นี้นะ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็น ผงมวลสาร ที่ ผงมวลสารที่อะไรเขาเรียกผงเกสรนะ ถ้าผงเกสรนี่จะไม่ดูดนะส่วนมาก จะไม่ดูดถ้าเป็นผงเกสรของหลวงปู่ท่าน เพราะท่านจะไม่ใส่พวกแร่อันนี้เลย จะมีแต่พวกผงเกสรดอกไม้แล้วก็ปูนขาวกล้วยข้าวอะไรพวกนั้นนะ เนี่ยโอเคนะอันนี้เป็นพระผงเกสรแน่นอนไม่ดูด เห็นนะเดี๋ยวเราลอง มาเช็คที่ผมวางเรียงไว้ตรงนี้ ก็เช็คกันไปเรื่อยๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่เช็คพระอย่างเดียว นี่ดูดนะฮะเห็นไหมยกขึ้นได้เลย มาวางตรงนี้เรียง องค์ที่หนึ่งเนี่ยองค์ที่สองครับไปเนี่ย องค์ที่สอง ดูดนะฮะเนี่ยยกขึ้นได้เหมือนกันโอเคนะฮะนี่องค์ที่สอง คราวนี้มาดูองค์ที่สามนะฮะ ดูดนะแต่ดูดอ่อนๆไม่แรงไม่แรงไม่วิ่งใส่ปักนะ ดูดจะดูดอ่อนๆแบบล้มมาเฉยๆเห็นไหม โอเคนะองค์นี้ก็ดูดถือว่าดูดอ่อนๆนะ คราวนี้มาดู องค์ต่อไปที่ผมวางเรียงไว้นะ อาจจะดูดค่อยดูดแรงอะไรพวกนี้อันนี้ถือว่าดูดแรงนะยกขึ้นได้ฮะ โอเคนะอันนี้ก็ ดูด องค์ต่อไป ดูดนะยกขึ้นได้เหมือนกันองค์นี้โอเคนะฮะ ถือว่าดูดแรงฮะองค์นี้ โอเคนะเดี๋ยวเช็คดูอันนี้ก็ดูดนะดูดแรงฮะยกได้เลยเหมือนกัน โอเคนะ องค์ต่อไป โอเคนะดูด ยกขึ้นได้เหมือนกัน ดูองค์ต่อไปฮะ ดูดนะยกขึ้นได้เหมือนกันโอเคนะ ผมก็สรุปนะว่า ตำราการสร้างพระทั้งหมด ของ หลวงปู่สมเด็จพระจารย์โตท่านแล้วก็ หลวงปู่ทวด พระเกจินะ แทบทุกองค์ที่สร้างถูกต้องนะสร้างถูกต้องและพิธีกรรมที่ดีอะไรต่างๆนะ ส่วนมากนะผมพูดว่าส่วนมากนะ จะมีผงเหล็กไหล แต่จะเป็นเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไผ่ดำหรือเหล็กไหลอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ท่านจะนำมาเป็นส่วนผสมในการสร้างพระนะฮะ และพระท่านถึงได้ศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณรวมถึงพระสมเด็จวัดระฆังด้วยนะฮะ ก็ผมได้พิสูจน์ให้เพื่อนๆน้องๆและแฟนเพจทางช่อง YouTube ของลุงลพบุรีพระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีดูแล้วนะฮะว่า พระที่สร้างถูกต้องพิธีกรรมถูกต้อง มีผงเหล็กไหลมีอะไรต่างๆนะ ใส่ ส่วนมากจะมีผงเหล็กไหลจะดูดแม่เหล็กแทบจะทุกองค์นะฮะกล้าพูดได้เลยนอก เสียจากว่าพระองค์นั้นจะเป็น ที่ท่านสร้างด้วยผงพุทธคุณฮะคือผงเกสร ผงเกสร แล้วก็ เป็นผง อีกชนิดหนึ่งที่ไม่ได้ผสมผงเหล็กไหลนะเป็นผงพุทธคุณผงเกสร นั่นนะจะเป็น พระที่ไม่ดูดแม่เหล็กนะฮะส่วนมาก หรืออาจจะดูดก็ดูดน้อยมีกำลังดูดอ่อนๆสำหรับผมที่นำเป็นแม่เหล็กแบบนี้มาก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กธรรมดาธรรมดาไม่ใช่แม่เหล็กแรงสูงแบบ ที่ท่านอาจารย์โจ๊กหรือว่าหลายๆท่านที่เขาใช้กันพิสูจน์ทาง แม่เหล็กนะฮะอันนี้ผมทำเองแล้วก็ถือว่ามันก็ใช้ได้ฮะแต่เพียงแต่ว่ากำลังการดูดอาจจะไม่เยอะเหมือนกับของ ผู้ ที่เขาใช้ทดลองแบบแม่เหล็กพลังสูงนะฮะอันนี้ผมถือว่าเป็นแม่เหล็กธรรมดาธรรมดา ก็พอใช้ได้ฮะแต่ถ้าเป็นแม่เหล็กพลังสูงแบบนั้นผมคิดว่าทุกองค์นี่คงจะดูดแม่เหล็กหมดนะฮะ ก็ขอสรุปคลิปนี้ให้เพื่อนๆน้องๆ และ แฟนเพจ ช่อง YouTube พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกท่าน เห็นว่ามีประโยชน์นะฮะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆหรือส่งต่อๆกันไปให้ได้เรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้ทุกท่าน ปลอดภัย จาก โรคภัยไข้เจ็บณปัจจุบันคือโควิด -19 ทุกท่านนะฮะขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ